โอเคนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับนายต้นซ่าในรายการร็อกซ่ารีวิวนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม GTA นั่นเอง GTA SanAndreas นั่นเองนะครับแหมนั่นเองเยอะเกินไปแล้ว นี่ผมก็จะเอาอันนี้ไว้ดูอันนี้ก็เป็น Silver Wonder นะครับ เป็นปืนของHitman นั่นเอง
Okay.
แต่ยังไม่ได้ใส่ลูกโม่นะยังไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียง อ่ะอันนี้ใช่ไหมปืนต่อไป shotgun คิววะ4 U นะเป็นแบบ อันนี้เป็นคนละ mod กับปืนนี้นะครับคนละ mod กันเลยนะครับ ต่อมานะเป็น M ประมาณ MP5 มั้งน่าใช่นะ ก็เป็นปืนฉีดน้ำนั่นเอง นี่มันก็จะมีเหมือนน้ำออกมา เนี่ยดูดีๆเนี่ยเป็นสีฟ้าออกมาเป็นน้ำออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นปืน shotgun นี่ก็เอฟเฟกต์ก็ยังเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นปืน อันนี้เอฟเฟกต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับต่อมาเป็น M4 นะครับ นี่เลย โอ้โหใส่วิ้งเลยนะครับเป็นเหมือนภาค 5เลยนะครับ เฮ้ยมันใช่เหรอวะเออน่าจะใช่น่าจะใช่ เราก็ได้รถคันนี้มาฟรีนะ นี่ก็เป็นแบบลง mod มานะครับ จริงๆก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแม่งงยังไงผมก็งงๆอยู่นะครับ แต่มันพอเข้าไปมันจะมีคำว่า Data มี KO นะขึ้นแล้วก็เอา ข้างใน Data ข้างใน KO ใส่ใน Data ใน KO ในไปใส่ใน KO ไปใส่ใน KO ใน Data ไปใส่ใน Data ของ GTA SanAndreas นั่นเองอันนี้ก็เป็น mod อีกตัวหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้ลง อันนี้ไม่ได้ลงอันนี้ดิวโดอย่าไปยุ่ง โอเคอันนี้เป็นมีดอันใหม่เอ้าเฮ้ย อะไรมาระเบิดกูยังไม่ได้วางอะไรเลยนะรู้สึก เออช่างมันเถอะอันนี้เป็นมีดอันใหม่นะ รู้สึกว่าเป็นมีดที่มันอยู่ในเกม Far Cry 3นะ ที่พระเอกมันต้องไปตามหาให้ คนคนหนึ่งนะก็ช่างเถอะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหากระดาษสูตรผมก่อนนะครับ โอเคนะครับ ไอเมื่อกี้นี้ไอนะครับ คงจะไม่ได้ยินหรอกเพราะผมปิดไมค์ อันนี้ถือไมค์ด้วยมือหนึ่งนะจะพิมพ์อีกมือหนึ่งนะครับ K J K S Z P J โอเคอันนี้ก็เป็นปืนลูกเป็นปืนอีกอย่างหนึ่งนะครับเห็นว่าลายบนไอคอนแม่งสวยมาก
No.
ลายในปืนที่มันถือก็เป็นมีนี่ด้วยมีตัวเลเซอร์ด้วยแต่ไม่รู้เปิดไง อันนี้ก็ความแรงก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ ความแรงก็ยังเหมือนเดิมหมดทุกปืนนะครับยกเว้นมันจะเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน เอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้มันถึงจะแต่ความแรงมันก็ยังเหมือนเดิมอันนี้มัน shotgun คู่
Okay.
นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะอันนี้สไนเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นปืนไฟข้างบนนะครับ รู้สึกว่าจะลงมาไม่หมดแม่งเลย เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ระเบิดก็ไม่ได้ลงใหม่อันนี้ไม่ได้ลงใหม่อันนี้ดูโดเหมือนเดิม เพียงมีดเหมือนเดิมนะครับโอเค ไปอีกอันนึง U Z U M Y M W นะครับอันนี้ก็เป็น <coughs> ขออภัยที่ไอนะเป็น Silver Banner แบบเก็บเสียงนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเสียงก็ยังเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น shotgun 4U นะแม่งเฟี้ยวเลยแต่แม่งก็ยังยิงเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็น วิชินะเหมือนเดิมสไลด์เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมอันนี้ระเบิดติดเปลี่ยนใหม่นะครับแต่ว่า แรงระเบิดอะไรก็ยังเอฟเฟกต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไฟฟ้า เปลี่ยนแค่ skin นะครับ เหมือนมันไม่ใช่ mod นะเหมือนมันเป็น skin เนี่ย เหมือนเป็น skin นั่นเอง โอเคนี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อ๋อ โอ้ย มอเตอร์ไซค์เปลี่ยน skin ใหม่ เปลี่ยน skin ใหม่นะ โอ้ไอแล้ว ยาก็เลยนะขอวางไว้ก่อนแล้วนึงเดี๋ยวยกล้อโชว์ โอเค ยกล้อโชว์แล้วครับ โอเคเดี๋ยวข้างหน้าเรา เฮ้ยมันเกิดอ๋อเรามีนี่ยังไง เราเป็นเหมือนแบบ ยึด ไอ้เนี่ย มันเป็นเหมือนให้เรายึดพื้นที่อะไรเงี้ย อ๋อ โอ้เบรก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 โอ้ เบรกเบรก แล้วก็มากดเลข7นะครับตอนนี้ผมลง mod มานะโอ้ไม่แทบฟัง โทษทีโทษทีโทษทีกดเลข7ข้างบนตัว Y กับตัว U นะครับเลข7ข้างบน ที่มันอยู่ใต้ล่าง F5 F6 ไม่ใช่ตรงตัวเลขทางขวามือ ปุ๊บ อ่ะเฮ้ย
Okay.
อ๋อโอเคกด spacebar หนึ่งครั้ง แล้วกด spacebar เพื่อเลือกรถ อ๋อเฮ้ยไม่ใช่ กดใหม่ นะครับเลื่อนลงเพื่ออันนี้เหมือนเดิม กด spacebar เพื่อดูว่ามันรถคือรถอะไรนั่นเอง
Okay.
รู้สึกว่ามันจะเป็น NRG เอ้ยไม่ใช่ PCJ 600นะครับรถเมื่อกี้นี้โอเค นี่ก็เป็นรถนี่เอาวะเขาเรียกว่า รถอีแต๊กอะเสียงมันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่รูปร่างรถก็คล้ายๆ LCG C PCJ 600นะคล้ายๆคล้ายๆกัน ดูนะครับเดี๋ยวดูนะปิ้งแต่มันก็แตกต่างกันเล็กน้อย อันนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่นะเป็น skin ตอนแรกแม่งนั่งได้แค่4คน
Okay.
ตอนนี้มันก็นั่งได้4คนเหมือนเดิม นะครับเพื่อ นั่นเองเพื่อ อันนี้ก็เสก รถได้ทุกคันเลยนะ โอ้
Okay.
มันเจ๋งดิเดี๋ยวผมจะเอา ลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description นั่นเอง เดี๋ยวเอาไว้ให้นะครับ แต่วิธีลงนี่ไปหาใน YouTube กันเองเพราะว่าคอมผม ไม่ค่อยดีทางด้านตอนถ่ายเดสก์ท็อปนะครับ นี่ไงอันนี้อันใหม่นะครับ
No.
ลงมานี้ ก็เดี๋ยว อันไหนอันใหม่จะบอกนะครับอันนี้เป็นรถ แท็กซี่ แต่ชื่อรถมันไม่เป็นแท็กซี่นั่นเอง อันนี้ก็ไม่ใช่ โอเคอันนี้ก็ รถเมล์มาอีกแล้วอันนี้รถปลดคน โคตรชอบอ่ะ อ๋ออันนี้รถดีมากเลยแม่งใหญ่อันนี้รถขนโคก โคกให้ส่งโคกให้มวย ส่งโคกให้มวย บอกวันหน่อยอันนี้เฮ้ย อ๋ออันนี้ก็เป็นอันใหม่นะที่ไปลง skin มาใหม่ จะ อ้าวแม่งค้าง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะในการ โชว์ mod GTA นั่นเองนะครับก็ขอ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้แคสต่อไปนะครับ
Okay.
ก็ขอขอบพระคุณด้วยนะครับลืมกดไลค์และ Subscribe นั่นเองโอ้ย